กับขนุนทีวีนะครับเว้ยมา
เฮ้ยสวัสดีสวัสดี
แล้วก็เกิดข้อผิดพลาดอีกแล้ว ตอนแรกก็ไปคลิปรัวอีกแล้วครับ เราเจอถ้ำนะครับ ไว้จะมาขุดที่หลังกับคุณวิวครับ ใช่ไหมครับคุณวิว
ใช่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้
ต่อยข้าเหรอ
โหข้าไปในโรงแรม
ละ
ไรอาจเลยนี่โอ้
ต่อยพี่เหรอ แล้วก็อยู่กับผมกับอยู่มหนึ่งนะครับ ก็เล่นกับรุ่นน้องเฉยๆครับ รุ่นน้องก็ประมาณปสี่ครับ เราก็ไปตัดต้นไม้กันเอื้อ เครียดหรือ
ปะไป กันเลย บูไปเว้ย
เปิดคลิปมาได้โคตรเจ็บปวด
เฮ้ยไปทางนี้
เราก็ต้องเปลี่ยนเวอร์ชันชันกันอีกแล้วนะคะสม
อย่ามาโดไม้ขนุนราคาแกะหน่อย แกะอยู่ข้างๆต้นไม้นี่เอง
เราต้องแบ่งหน้าที่กันนะครับ จะโดนเขาใช้นี่ไม่ยุติธรรมเลยนะครับ เราต้องไปหาไม้กัน
ต้องเอาอะไรนะ จากต้นไม้ได้เลย
ใช่ครับ เราก็ต้องเปลี่ยนตัวใหม่เป็นมาครับพีอีเซิร์ฟเวอร์นิวครับ แล้วก็วงเล็บ วงเล็บศูนย์จุดสิบเจ็ดจุดสี่ตอนที่ตอนที่เจ็ดแปด
ไปไหนขนุน
หาไม้เอ้าไม่แต่กระบองเพชร ไม่นะครับ เก็บทำสีย้อมนะคะ สีส้นได้
ปะไปทางนู้นกัน
สีพอสีสั้น
ไปไหน
โอเคครับเขาอยู่ด้วยครับไอรอนคุงครับไอรอนแมน
วะไปทางนู้นไปทางนู้นว้า
มาไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่ช่างหัวมันครับ เราไม่ได้เรื่องมากค่ะ อ่าไอรอนแมนเถอะ ครับ
<laughs>
<laughs> รู้สึกว่าตัวเองเท่ไปไหมเนี่ย
เย้
ก็ปกติ
วิ่งเร็วอยู่แล้ว ร่มรื่นดี หมดนี่เป็นที่สร้างบ้าน โอ้ แหมได้ไม้ขนาดนั้นเลย
เย่ <coughs> หินเหล็กไฟ
ถ้าจะเล่นต่อสู้ผมจะเล่นเป็นสายธนู
เย่เจ๊หินเหล็กไฟหนึ่งนะครับท่านผู้ชม กดไปเลยทำกับดักก็ได้ อ่ะไปกัน
ตัดไม้อยู่
ไป มันพอจะเลยไปกับเราหรือยังไม่ครับไม่พร้อมครับ อ่ะ นะคะ ก็เขาผิดพลาดบ่อยจัง ไอรอนแมนคงเอ้ยบิวคงอยู่ตรงนั้นครับ เอาไอรอนแมนอยู่นี่ได้ไงขอลายเส้นหน่อยไม่ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวเราน่าจะสร้างบ้านกันแถวนี้กันนะครับคืนแรกยังไม่ต้องเรื่องมากเลยครับ มีความสนใจจะสร้างบ้านด้วยหรือเปล่าครับ <coughs> บิวสร้างบ้านตรงนี้ไหม
โอเค แล้วแถวโอ้ยไม่เอาดิ
<laughs> เป็นประวัติกรรมแล้วครับเป็นสิ่งก่อสร้างครับ
เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวไม่เอา พายเรือเล่นกันไม่นอน
เดี๋ยวเราก็ไปหาที่สร้างบ้านขนาดพายเรือด้วยเอาไหม
เดี๋ยวค่อยไปหาเดี๋ยว ต้องไปพายเรือ ออกดูจะทุกตัวครับ ออก เรือก็เรือจะหายนะครับ ไป
หนูคิดหรือยังหนูจะกินอะไรเย็นเนี้ย
จะซ้อนไหมไอ้น็อต จะซ้อนไหม มันถึงจะไปได้กันหนู
ก็
จะได้แวะส่ง
เอาซูชิไหมครับ
ฮะ
เดี๋ยวมาซ้อน
อะไรนะ
มาซ้อนถึงจะขี่ได้
ที่ไหน
ฮะ
มา
คืออะไรเนี่ยคนเรา ไม่สามารถซ้อนได้นะครับเวอร์ชันนี้ใครอยากได้ขอกันเอานะครับ ไม่เอื้อเรือรั่วเอื้อเอื้อ
เฮ้ย เรือดิบ โอ้
โทษทีมันขึ้นไม่ได้ อีกแล้วครับ มันจะเป็นไปเดียวครับบั๊ก
ขึ้นได้ยัง งั้นขนุนว่ายนะ
จอดก่อนจอดก่อนเบี้ยจอดก่อนอย่าเพิ่งไปนะ เข้ามาก่อนเบี้ยว
<laughs> ขนุนพายเรือตามมาดิ <laughs> มา มาซ้อนวิวกัน แหม มีต้องต้องมีค่าโดยสารด้วยนะขนุน ขนุนมีหินเหล็กไฟไหมล่ะ ค่าโดยสาร
ไม่ เอื้อ บิวอย่าเก็บของนะอ้าวตายแล้วค่ะไม่ตกครับท่านเวอร์ชันนี้ไม่ต้องทำสูตรก็ อยู่ในเนี่ยเดี๋ยวว่ายไปหาเดี๋ยวขับเลยไปค่ะ
อ้าวเฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย ขนุนอยู่ไหนเนี่ย
ขออนุญาตนะครับ
อยู่ที่ไหนเนี่ย มาที่ต้นไม้ใหญ่แล้ว
อืม เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคบ่อยอะ
แหมมัวแต่ไปเล่นเรืออยู่ได้ ถ้ำนี้บอกว่าจะมาขุดใช่ไหม
ใช่เลย
มาขุดกันได้แหละ ไม่เห็นขนุนแล้ว ไปไปดันได้ถอยเลยนะเธอกระซิบคำว่ารักเธอ เอ้าขนุนไปไหนแล้วล่ะ ขนุน
โอ้ ถ้ามันนะไอเรียไม่มีคุณภาพไปเนี่ย ไปหาเบียร์กันครับ
อยู่ที่ไหนอะ
บีเปิดมันไหม
เปิดดูสิ อยู่ไหนอะ นี่ไงบิว
โอ้โหสัตว์ประหลาดเย็น
แต่บิวอะ
ไปกันไป
ขนุน บิวอยู่ไหน ขนุนอยู่ไหนเนี่ยมองเห็นบิวไหมเนี่ย
ก็ไปกันเลยนะคะ ไปหาคุณบิวกัน
ขนุนอยู่ไหนเนี่ยเร็ว เมื่อกี้ยังเห็นบิวเลย
นะคะสัตว์ประหลาดเงามืดเฮ้ย เฮ้ย ตีดีแล้ว
ขนุน ขนุนเร็วดีๆ
ก็เดินหาอยู่เนี่ย
ก็เมื่อกี้ไงเจอแล้ว
ก็เดินไปหาอยู่เนี่ยไม่ต้องไวไฟก็ได้
แหม
อะไรกินกันก่อนนะจ๊ะ ก็อยู่กับคนคนเดียวที่ไวไฟไปครับ
ไม่
เดี๋ยวท่านอยู่
มาขุดหินกัน
เอาเป็นบ้านเลยเนี่ย
ขุดก่อนอย่าเพิ่งบ้า
ของพี่อยู่ไหนบิว
ฮะ
ของพี่อยู่ไหน
บิวไม่ได้เก็บมา ก็บอกอย่าเก็บของบิวก็ไม่เก็บสิ คนบ้าอะไรบอกอย่าเก็บของจะเก็บ โอ้ยไม้ได้เจ็ดบอสอะ เอาไหม เนี่ยอ่ะ
เอา
เนี่ย
ก็วันนี้ครับเอาคิดเล่าแบบเพื่อนคนอื่น
ด้านนี้จนมาก
โคตรจนแล้วครับท่านผู้ชม
เจอทาน
นี่จะไปตอนนี้ก็ก็คือ ไม้ครับ จะไปตัดไม้กันครับ ก็
มืดมากเลย
ใช่เลยบิว แล้วตอนนี้เปิดบอลเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้เปิด เดี๋ยวเปิดมุ้งก่อน โอเค เปิดเรียบร้อยแล้ว
กลางคืนครับ
ครับพี่หนน
อัดคลิปอยู่ครับก็แต่กลางคืนก็เป็นกลางคืนที่แบบโคตรอันตรายครับ นะ
เอากลับมาที่เดิมสิ
เออ ขนมใครเนี่ย
บิวกำลังขุด
ก่อนกลับตัวเองมาหาแม่อยู่นะ
แม่แกงเขียวหวานไก่ไก่
บอกว่าป้าชีรายทำ
ขน
อยู่พูดถึงแล้วมันก็อยากกินนะ
น ฮัลโหล
ตัวเอง
ขนน
มีชื่ออะไรเกี่ยวกับเสียภาษี
ไปตัดไม้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเอ้ยเอ้ย
มีแต่ชื่อพวกเลี้ยงอะไร แล้วก็ อ๋อไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ถามเขาถามว่าเขาจดของแต่เป็นชื่อใครอะที่ร้านเป็นชื่อเมียเขาใช่ไหม
เขาไม่มี
มีป่ะ
ไม่มี
ถ้าไม่มีไม่เป็นไรไงเพราะว่าถ้ามีปุ๊บเดี๋ยวเขาตรวจสอบเจอเดี๋ยวเป็นเรื่องอะ
ไม่มีเขาขนาดจะขายเหล้าขายเบียร์เขายังไม่กล้าขายเลยเขาไม่มี
ไม่มีใช่ไหม ไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับภาษีภาษีเลยใช่ไหม
อืม ไม่มีเขาตั้งชื่อร้านทำป้ายขึ้นมาเฉย
ทำไมมันยังไม่เกิดสักทีเนี่ย
ตอนนี้ได้มาสองใบโทรมาให้เมื่อกี้ได้ของตัวเองกับ
ไปเรื่อยๆค่ะ
ไอ้ตัวเล็กอ่ะ
ๆแอนเหรอ
เออ แต่ว่าไอ้เสือข้างในยังไม่รู้เขาต้องไปยื่นนะ
ไปเลย
เดี๋ยวให้ตัวเองเซ็นชื่อเซ็นชื่อ
อืม เป็นไงครับวันนี้วันแรก
หนุกดีครับ
สนุกดีไปเรียนหรือไปเล่นถึงสนุก
ไปเรียนนะครับ เรียนครับ
<laughs> เรียนแล้วสนุกเลย
ร้อนมากเลยนั่งมอไซค์บินมันเสร็จไม่เอาหมวกกันน็อกให้เราใส่นะไม่มีหมวกกันน็อกโอ้โหตายแล้วกูจำจำไม่เลยไม่ชื่อเลย
ร้อนเนาะ ไม่มีเหรอ
ไม่ยอมให้ใส่ทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อกหรอบอกไม่ต้องใส่ก็ได้
ไปเรื่อยๆ
ตายแล้วหน้าไหม้แน่เลย
ที่วินตรงนี้เขามีสองใบทุกเอทุกคันนะ
วิว
ก็วินนี่แหละไอ้ดำๆอ่ะ
ไม่วิวตายแล้ว
วินไอ้ปากซอยเรานี่นะ
ไม่ใช่ ตอนนั้นนี่แหละไอ้ตัวดำๆอ่ะลูกเกียร์น่ะดำ
เหรอ ปกติเขาก็ต้องให้ลูกค้าเขาใส่นี่
อยู่ตรงโน้นใช่ไหมเนี่ย
มันต้องใส่ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้
นะ
สวนกุหลาบ
อยู่ตรงโน้นใช่ไหมเนี่ย
แล้วแดดเที่ยงโอ้โหเราต้องเอากระเป๋าบังอ่ะหน้าไหม้แน่เลยกูนึกในใจ
นั่นไม่รู้สินะ
ไม่มีรถเลยเหรอ
แล้วสายนี้เขาขายสัมปทานไปแล้วนะ ขาย
รอ
ขายสัมปทานเส้นบางประกอบ
เดี๋ยว
เราเราถามคนจอดอยู่ข้างหน้าแต่ว่าเขาขับเส้นวัดพุทธเขาจอดอยู่รับอยู่แล้ว
ดูก่อน
แล้ววันนี้ก็ไม่เห็นไม่เห็นเขาไป
นะครับเจ้าเรือ
เอออันนี้หนูก็ยังเห็นจอดอยู่หนูยังทักอยู่เอ้าแล้วนักเรียนเลิกแล้ว
เจ้าเรือคุณภาพแย่ค่ะ
ตอนนั้นขนุน
รถคันนี้ทำไมไม่วิ่ง
เขาเขาวิ่งคันนี้ก็คันนี้ใช่ไหม
ขนุนเดินไปทางไหนก็เดินกลับไปทางนั้นเลย
เออ
เราก็เลยถามเขาบอกว่า
มีอยู่สามคันจอดเลยไอ้โรงลูกชิ้นเล่าจึงไปนะมีอู่คันสีแดงนี่แหละจอดอยู่สามสี่คัน
อ๋อ
แล้วเราถามเขาเขาบอกผมไม่แน่ใจเพราะพอขายสัมปทานอยู่ผมไม่รู้ว่าเขาจะมาวิ่งเส้นนี้ต่อหรือจะวิ่งไปวัดหรือจะเปลี่ยนเส้นวัดพุทธ คนที่จอดตรงนี้จอดตรงนี้ไปวัดพุทธอ่ะ
อืม
ทีนี้เราก็บอกว่าอยากได้ตรงนี้เพราะอะไรเพราะมาถึงหน้าบ้านแล้วไม่ต้องห่วงเรื่องข้ามถนน
เวลาผ่านไปช่างร่อนเร็วยิ่งนัก
อืม
เขาบอกว่าไม่เป็นไรถ้าเกิดมาแล้วของตรงเนี้ย
ขนุนอยู่ไหนอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันไปทางนู้นก่อนหันไปทางนู้นก่อน
พาข้ามก็ได้ พาข้ามมาฝั่งนี้ก็ได้
อ๋อนั่นแหละบิว
พาพาบอกรถข้ามคิดอีกทีเออถ้ามาตรงนี้ปุ๊บเราไปรอรับ
แล้วเขาคงเบียวครับเช่นจะ
ก็ได้
อืม
ติ
พารับตรงนี้ก็ได้
ถ้ามาถึงตรงนี้แล้วก็ไม่ยากหรอก
ใช่ป่ะ หน้าปากซอยอ่ะใช่ป่ะ
แค่เขาใกล้จะถึงก็โทรมาแค่นั้นเอง
เออแล้วเราก็เลยขอเบอร์โทรเขาบอกให้เขาไม่โทรขอเบอร์โทรเขาไว้
เออ
อืม
ก็ดีเหมือนกันถ้าเกิดตรงนี้เออแต่เราเราดูตรงนี้ก่อนเกิดตรงนี้เขาไม่วิ่งเกิดเปิดเทอมเขาวิ่งอย่างเงี้ยใช่ไหม
ได้ทานแล้วเห็นไหมในมือเนี่ย
มันก็ได้มามาเยอะแยะเลย
ไม่ไม่ได้
ไปไปกันไปเอาไม้กัน
ไม่รู้ อย่างนี้ไง แล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าเขาขายสัมปทานกันแน่เพราะว่าคนขับคนนี้เขาก็ยังไม่รู้แน่ก็ยังพูดไม่ได้เขาบอกว่า
เฮ้ย ฉันบอกไปเอาไม้กันเลย
เขาจะวิ่งสายนี้ต่อหรือเขาจะวิ่งสายนี้ก็ยังไม่รู้เขา
เดี๋ยวไม้กัน
หนูก็เลยขอเบอร์โทรเขาไว้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปใหม่คุยกับเขาใหม่รถรถมีรถสองแถวมีวิ่ง
บิววะ
เดี๋ยวหันหลังไปก็จะเจอต้นพวกต้นไม้
สองรอบสองรอบแต่ ถ้าเกิดทำกิจกรรมอะไรมันก็มีมอเตอร์ไซค์วิน
อืม
มานี่ได้ห้าสิบบาทเหมือนกัน
ระวังด้วยนะ
อืม
ที่นี่มัน
ก็เลยเออ
จะมีอะไรที่คน
แต่อีกหน่อยมันโตมันก็มันก็รู้เองใช่ไหมล่ะ
ปะไปกันเถอะ
เออตอนใหม่ๆมันก็อย่างนี้แหละมันก็ใหม่อยู่
อีกหน่อยมันโตมันก็รู้เอง
เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็แก้ปัญหาของเขาเองได้อะ
เออ
เราก็มัวแต่ห่วงมากเกินไป
เดี๋ยวมาเราต้องฆ่าแกะ
ใช่
เดี๋ยวดิมาตัดไม้
นะ
กลัวนู่นกลัวนี่ไง
ก่อน
อืม
ไม่กลัวพอ
ใหม่ๆมันก็อย่างนี้แหละเราก็ยังไม่มั่นใจเขาไง เดี๋ยวพออีกนานไปเขาก็เดี๋ยวคงเข้าที่เข้าทางอ่ะ
อืม
กี่โมงแล้วเนี่ย
ห้าโมง
ไม่ใช่
ฮะโอ้ยมันหกโมงแล้วหนูดูจากที่บ้านเมื่อกี้มันห้าโมงห้าสิบ
สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีค่ะ
หนูปิดประตู
ฮะ
สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที
แล้วเราเราไปโรงเรียน
โอเค
ค่ะ
หมายถึง
โอ้ยวันนี้ปวดหัวอยู่เนี่ยตุบๆอยู่เนี่ย
ร้อนมากอะ ร้อนสุดๆ
อืมขนาดเข้าไปล้างหน้าล้างตาข้างในเปิดพัดลมยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่
พัดลมมันพัดความร้อนไม่ใส่เหรอ
หืม
เป็นเหมือนเราวันนั้นอ่ะปวดหัว
พัดลมปะ
อืม
เป็นไข้เลยอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวกลับไปจะกินยาอยู่
แม่เจเซ่ไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้ยเจเซ่แม่มารับลูกแม่เขาเพิ่งจะได้เจอกันแล้วก็ไปเจอกันซะหน่อย แม่เขาเพิ่งจะมาเยี่ยมนานแล้วแต่ปีใหม่แล้ว
ปิดก่อนเดี๋ยวลืมยุ่งเลย
<laughs> เมื่อคืนพ่อบิวเปิดถึงตีสามหมดแอร์
อุ้ยเราเปิดยันสว่างค่ะ
เหรอ
ค่ะพ่อลูกค่ะ
เปิดตื่นถ้าให้หนูเปิดหนูลุกตีตีหนึ่งตีสองหนู
ป้า ไปตัดไม้
บิว
ก็ปิด
อีก
บิวทำไมต้องสะกิดด้วยพี่นี้ด้วยอ่ะอ๋อ
แล้ว
หูดูดิแม่บิวมานี่ดิร้อนระอุเลยอ่ะ
เออค่ะอยู่ที่บ้านก็เป็นอย่างนั้น
ป้าไปกันเถอะ
เออบังคับวันนี้ไม่ค่อย
ไปไหนอ่ะ
อ่ะแม่บิว
ทำเท่าไหร่นะครับ
ร้อนมากเปิดพัดลมก็ไม่อยู่เลย เนี่ยดูดิ ไปตรงนี้ลงแอร์ อืมไม่นี่
ดูขอใช้ขุดดิน
เข้าโรงพยาบาล หมดไปตั้งพันสาม
มันมันนี่
เอาไอ้อันนี้ไม่ต้องไปให้มันแสน เออ ไม่ใช่อันนี้ไม่ไม่เป็นไรถ้าไม่ได้บัตรก็ไม่เป็นไรเขาบอกขอให้มีชื่ออยู่ในคอมก็พอ
ป้าไปกันได้แล้วนะพวกเราอ่ะ
เพราะว่าแม่น้องวีถามเขาแล้วหนูถามที่โรงพยาบาลวันนั้นอ่ะ เขาบอกไม่เป็นไรเขาถามว่ามีประกันสังคมขึ้นมายัง
เดี๋ยว ให้เดี๋ยวสร้างบ้านกันนะบิว
เพราะแม่น้องวีที่ว่าไอ้นี่ไงก็เลยลองถามเขาดูเผื่อจะมีไงก็เลย
สร้างปะ หาที่กัน
เขาบอกว่ายังไม่มี
ขนุนจะเดินเลยบิวไปไหน
บอกถ้าถ้ามีชื่อขึ้นมาก็ใช้ได้เลยเขาบอกอย่างนี้ไม่ต้องรอบัตรรออะไร
เดี๋ยวก็สะกิดอีกอ่ะ
ถ้าเราเอา
ก็ สำหรับตอนนี้ก็
ปะไปกัน
ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับขนุนtv ตอน วีครับอีเซเว่นนิว นิว โน นิวครับ นะครับก็พบกันใหม่ครับตอนหน้าได้สร้างบ้านบาย